ไหนให้ท่านผู้ชมดูซิว่ากุ้งมันจะใหญ่แค่ไหนโอ้ย ครับท่านผู้ชม ได้แล้วก็ฝนตกครับท่านผู้ชม โอ้ยทริปนี้ไม่เจอแดดเลยครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ
ครับท่านผู้ชม ก็มาเจอกับผมเช่นเคยนะครับ Pharn Diving ครับทริปนี้ผมพาท่านผู้ชมมา ดำน้ำยิงปลาเช่นเคยครับท่านผู้ชม อากาศในช่วงนี้คือเจอ มรสุมครับท่านผู้ชมฝนตกทุกวันนะครับทริปนี้มา เช็คหมายใหม่ครับท่านผู้ชม ไม่ได้มานานแล้วครับหมายนี้ หมายที่ผมมาวันนี้ก็คือ หมายเขาเรียกว่าอ่างน้ำเลยครับ อ่างแม่น้ำเลย เป็นหมายต้นน้ำต้นแม่น้ำเลยครับท่านผู้ชม มาถึงแล้วครับ มาดูสภาพน้ำ น้ำน่าจะใช้ได้นะครับ หมายนี้ หมายจะตรงข้างหน้านี้เขาจะไม่หานะครับสำหรับอ่างน้ำเลย เราต้องล่องเรือวันนี้เอาเรือมาด้วยครับ ล่องเรือจากด้านหน้าไปยิงข้างหลังนู่นครับ ประมาณ1 กิโลครับ จากหน้าเขื่อนนี้ เขาห้ามหาปลานะครับ อนุรักษ์ปลาไว้ ให้ปลาขยายพันธุ์ครับท่านผู้ชม ทริปนี้เดินทางมากัน3 นายครับ ทีมงานแล้วแรงฟิชชิ่ง มีอีกแล้ว เจ้าประจำ
มาดูเฮะ มาดูเฮะ
<laughs> ผู้กองแล้วก็มีอีท Diving ครับ มากัน3 นายครับ มาเช็คน้ำทริปนี้ทริปแรกเลยครับสำหรับอ่างน้ำเลย โอเคครับทริปนี้ไม่พูดมากครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราลุยกันเลยครับ Let's go ไหนกอง หลังจากที่ยิงมาแล้ว20 นาทีเนาะ ใช่ไหมอีดิง <laughs> ไหนกองโอ้ยกองแล้วเนี่ย20 นาทีเองนะกอง ฮะ คุณทำได้ไงเนี่ย
20 นาทีก็หนาวได้
<laughs> คุณทำได้ไง สุดยอดเลย ไงอีดิวิก คุณนี่ตลอดเลย ในถังนี่2 หน่วยดูกระสูบ โอเคครับเดี๋ยว เราล่องขึ้นไปทางข้างในอีก หน่อยครับท่านผู้ชม โอ้ไม่มีแดดแล้วครับวันนี้ โอ้ยหนาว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 
ไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆมันรถไข่โอ่งเนาะ <laughs> โอ้ยกองจัดมาแล้ว2 แต้มละ ไป เดี๋ยวลุยกันต่อเลยครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชม และแล้วก็ฝนตกครับท่านผู้ชม โอ้ยทริปนี้ไม่เจอแดดแล้วครับ ท้องฟ้าไม่เปิดแล้วครับดูท้องฟ้า มืดเลยครับท่านผู้ชมไม่มีแดดเลยครับ ทีแรกกะจะตั้งใจหากระสูบใหญ่ครับท่านผู้ชม แต่ทีนี้ กระสูบใหญ่ไม่ค่อยเข้าแล้วครับ เจอแต่กระสูบเล็กครับ เดี๋ยวคงต้องเปลี่ยนแผนครับท่านผู้ชมเพราะฝนตกแล้วครับ ฝนตก หนาวด้วยครับ แต่ต้องเปลี่ยนแผนมายิงกระสูบเล็กแล้วครับ โอเคนะเดี๋ยวมาลุยกันเลยครับท่านผู้ชม Let's go.
ท่านผู้ชม สุดยอดแห่งบรรยากาศเลยครับ โอ้ย ว่าไงอี Diving นี่ที่ข่าวว่าจัดกุ้งใหญ่เหรอไหนให้ท่านผู้ชมดูซิว่ากุ้งมันจะใหญ่แค่ไหนโอ้ย <laughs> กุ้งใหญ่มากเลยอะ เนี่ยกอง โอ้ย ถามใจตัวเองว่าไหมไหมกอง <laughs> โอ้ย หนาวมากเลยครับท่านผู้ชม โอ้นี่ ยิงแบบไม่เจ็บปวดนะครับ <laughs> โอ้ย ไหนของงาน โอ้ย อะไรเนี่ยท่านผู้ชม โอ้ย โอเคครับ ครับท่านผู้ชม ขึ้นแล้วครับ หนาวครับท่านผู้ชมทริปนี้ไม่เจอแดดเลยครับ ฝนตกทั้งวันเลยครับลงเม็ดทั้งวันเลย หนาวด้วย แล้วก็ สภาพอากาศวันนี้ก็ ทั้งลมทั้งฝนครับท่านผู้ชม เลยทำให้นะครับสภาพน้ำด้านล่างจะขุ่นครับท่านผู้ชม น้ำนี่ขุ่นไปไกลเลยครับเนื่องจาก ลมเซาะตะลิ่งนี่ทำให้น้ำขุ่น ออกไปไกลเลยครับทริปนี้ ดูผลงานครับทริปนี้เกือบแห้วครับท่านผู้ชม ได้ทริปนี้มาเล่นปลากระสูบครับ เบื่อแล้ววันนี้ <laughs> ทีมงานบอก <laughs> ได้กุ้งแม่น้ำใหญ่มาตัวนึง <laughs> ดูความใหญ่ของมันครับ โอ้ย โอ้ยโอเคครับ หากชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ผมนะครับ Pharn Diving ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ